นี่ มองแทบไม่เห็นตัวปลาเลยเนี่ย
เก๋าต้องมาละเก๋า
นี่ ตัวแรกครับตัวแรก ดี น้องปรูน้องปรู มาแล้วมาแล้ว นี่ เห็ดโคนเห็ดโคน ตามมานะจ้าตามนะจ้า
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
แช่น้ำพุร้อนกันจ้า น้ำพุร้อนที่ตรังจ้า
ต่อจาก อี พี เกาะลิบงครับ เพื่อนๆ
รอบ
รอชมเลยครับ
นะครับน้ำพุร้อน แวะแช่น้ำพุร้อนก่อนไปตกปลานะจ๊ะ
ออกจากท่าเรือหาดยาว มุ่งหน้าสู่น้ำพุร้อนควนแดง ใช้ระยะเวลา สิบเก้า นาที
แช่ตีนครับ
วันที่เราเดินทางมา
กลายเป็นผู้ดีตีนแดงกันไปเลย
น้ำพุร้อนเขาปิดปรับปรุงนะครับ
ผู้ดีตีนแดง
จึงไม่ได้ภาพสวยๆในน้ำพุมาให้ดู เราก็ได้แค่มาแช่ เอาบรรยากาศเฉยๆครับ น่าเสียดายมากเลย
ปากเมงครับปากเมง
ออกจากน้ำพุร้อน กินข้าวเที่ยง แล้วก็เข้าหมายเลยครับ หาดปากเมง
ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาตกปลากันที่หาดปากเมงอำเภอสีเกา จังหวัดตรังนะครับ มาดูกันว่าผลประกอบการเป็นอะไรมั่ง ได้ปลามากน้อยเพียงไหน มีปลาอะไรให้เราชมมั่ง ติดตามชมนะครับ มากับโชคด้วย ยังไงก็ต้องมีโชคอยู่แล้ว ดูก่อนไหม
เนื่องจากว่าคืนที่สองนี้เราไม่ได้เจาะจงที่พักครับว่าจะเป็นที่ไหน เราก็เลยต้องหาที่พักกันก่อนครับ
ที่พักของเราคืนนี้นะครับ ปากเมงบีชรีสอร์ท หาเลยครับ ห้องพักของเราครับ สองห้องห้องเราแปดร้อยบาทนะครับปากเมงบีชรีสอร์ท ชาแวบเข้าไปเลย นี่ เตียง อยู่ห้องพักของเรานะครับ โอเคครับอยู่ได้สวยหรู
ระยะห่างระหว่างที่พักกับหาดปากเมงแค่ถนนกั้นเองนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมากินข้าวเย็นกันที่นี่ครับ
ข้ามถนนมาก็เจอหาดเลยนะครับ หาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นี่
หาข้อมูลจาก Google มา หาดปากเมงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแรกๆของจังหวัดตรังที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติครับ แต่ไม่รู้ทำไม
อันดามันแต่สวยงามนะครับ
วันนี้ยังไม่เจอฝรั่งสักคนเลย สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดนะครับ หาดเรียบๆสงบสงบคนน้อยๆ เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่งครับ
เดินข้ามฟากก็ถึงห้องพักเลย
ตกปลากันดีกว่าครับ ได้เวลาแล้ว แดดกำลังร่ม อากาศกำลังดี ตกปลาดีกว่าครับ หมายของเราวันนี้ สะพานปากเมงครับ สะพานนี้นักตกปลาเพียบเลยครับ มาลองดูว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่า
นี่ไง นี่
มองแทบไม่เห็นตัวปลาเลยเนี่ย ปลาอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ ตัวนี้ได้เป็นตาปลาตีน หรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่
บรรยากาศยามเย็นณสะพานปากเมง เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ อากาศดี ถ้าไม่เน้นตกปลาอย่างเดียว เน้นท่องเที่ยวดูบรรยากาศด้วย ถือว่าที่นี่ผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ปลา เราควรจะโทษอะไรดีครับ หนึ่ง ฝีมือ สอง อุปกรณ์ สาม โชคดวง
บรรยากาศยามเย็น
แต่ยังไงผมไม่โทษตัวเองแน่นอนครับ เพราะผมเป็นนักตกปลาที่เก่งมาก <laughs> เจ้าถิ่นอาจยังไม่ได้สักตัวก็ได้ ทำไปเล่นไปนะ โธ่
<sighs>
ปลาไม่ค่อยกิน ก็เปลี่ยนหมายครับ เราจะไปกันอีกสะพานหนึ่ง เป็นสะพานเล็กๆก่อนถึงที่นี่ครับ
สะพานฉางหลาง อุโมงค์ต้นสน
สะพานฉางหลาง ห่างจากสะพานปากเมงไม่มาก มีขนาดเล็กกว่าสะพานปากเมงนิดหน่อย มาดูกันว่าหมายนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าครับ
นี่ ตัวแรกครับตัวแรก ตัวที่สองของทริปนี้นะครับ ดี น้องปรูน้องปรู ปูอะไรวะเนี่ย ปูม้าเปล่าวะ นี่ปูเราได้แล้วต่อไปก็คือนก ขึ้นมา เอาเถอะ ตั้ง เข้ามาเข้ามา เขาตกปลานี่มาตกนก รวยเลยรวยเลย
นี่
เทียนมีมีมี บรรยากาศนะครับ นั่งใต้แสงเทียน
เมื่อตอนเย็น เรามาตกปลา แต่ได้ปูกับนก
ยังไปเฝ้าเข้าเนื้อเลยเนี่ย
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
แดดแดดไม่ถึงวัน
ตัดสินใจง่ายเลย
แดดไม่ถึงวันพรุ่งนี้อ่ะ
กลับที่พัก กินข้าวแล้วก็นอนครับ
ริมหาดปากเมงนะครับ บรรยากาศชิว
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ๆฮัลโหล เช้าวันที่สามครับ เราจะเข้าหมายตกปลากันที่สะพานปากเมงเหมือนเดิมนะครับออกจากที่พักประมาณหกโมงครึ่งทริปนี้ผลประกอบการจะเป็นยังไงกันบ้าง เดินทางกันอยู่ครับ เราดูน้ำเช้ากัน มีเวลาตกไปกี่ชั่วโมงเราก็ต้องกลับเดินทางกลับแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้เลยครับ
เช่ากระบะสี่ประตูเหรอ โอ้แดด
เช้านี้เราจะเข้าไปตกกันที่ใต้สะพานปากเมงนะครับ เห็นเมื่อวานนี้คนตกเยอะมาก วันนี้เราจึงลองไปดู คนน้อยครับ ลงไปลุยกันเลย
อืม
อากาศยามเช้าของใต้สะพานสดชื่นมากเลยครับ เราได้อาศัยเงาสะพานบังแดดด้วย ถือว่าโอเคเลยครับทริปนี้
ฮัลโหล นี่เราอยู่กันที่ใต้สะพานปากเมงนะครับ ตกข้ามตอหม้อกัน <laughs> เป้าหมายเราคืออยากได้ปลาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะครับ ไหนๆก็มากันแล้ว ทริปนี้ลงทุนค่อนข้างสูง หาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรังครับ มาแล้วมาแล้ว ไปไป นี่ เห็ดโคนเห็ดโคน นี่เห็ดโคนทอดกระเทียมมาแล้ว เย้ เอามานะจ้า ตามนะจ้า นั่นแสงอ่ะ ไม่สอง เก๋าจากเก๋า เก๋าอีกแล้ว เก๋ามาแล้วจ้า วังเทพทาโร
ช่วงเช้า
วังเทพทาโร
ตกปลากันพอเป็นบาปเป็นกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำรากไม้ด้วยต้นสวย
ก็หมดเวลา เราต้องย้ายที่แล้วนะครับ วันนี้เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว ระหว่างเดินทางกลับ เราก็แวะเที่ยวกันที่ วังเทพทาโรครับ วังเทพทาโรเป็นแหล่งรวมศิลปะจากรากไม้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เทพทาโรแปลว่าต้นไม้แห่งเทวดาครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากครับ เต็มไปด้วยต้นไม้และลำธาร สดชื่นมากครับ
ถ่ายรูปได้นะครับพี่ นี่
เรามาได้เห็นศิลปะผ้าบาติกแท้ๆ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าผ้าบาติกเขาทำกันแบบไหน กว่าจะได้แต่ละผืนไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ วาดกันด้วยมือแท้ๆเลยครับ ได้เวลาหาความรู้แล้วครับ
พรุ่งนี้ทำไป
อ่าคือสีอ่ะ
ครับ
สีไปอยู่ในเส้นได้
อ๋อครับ
อ่าถ้าเหมือนที่นักเรียนเหมือนที่พี่พิมพ์อยู่ข้างหลังจะด่าง
ครับ
อ่าระบบพิมพ์ระบบต่างๆเนี้ยก็หลังจะด่างแต่รถบาติกแท้เนี่ยถ้าเป็นบาติกแท้นะ
ครับ
มันมีคนไปไปบอกว่าลายบาติกแต่จริงๆก็เอาลายพวกเราเลยไปครอปแล้วไปไปพิมพ์เขาเรียกว่า
ครับ อืม
digital print พวกเนี้ยมันเหมือนบาติกแต่ด้านหน้าแต่ด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังมันจะด่างจะเป็นขาว
อืม
ด่างๆนะแต่ถ้าบาติกแท้เนี่ย
อืมอืม สองท่าจะเหมือน
เออสองท่าจะไม่ต่างกัน
เหมือนกันเลยไม่ต่างเท่าไหร่เลย
ใช่ไม่ต่างกันครับ
อืมไม่ไม่ซึมมากกันซึมน้อยกันอะไรกันไม่ไม่ต่างเลย
อ่ามันมันมันอ่าอยู่ที่ผ้าด้วย
มันจะเหมือนทั้งสองฝั่งอ่ะ
อืม
อ่าอยู่ที่ผ้าด้วย แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า
อืม
อยู่ผ้าหนาๆมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ต้องเป็นใยธรรมชาตินะ
อืม ครับ
ใยไหมเส้นไหมเส้นลินินอะไรพวกนี้ได้
อืม เธอเหมาะจะได้คนใหม่แล้ว
อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากผ้าบาติก เป็นของฝากกันหน่อยครับ
พูดแล้วอยากคืนคำใช่ไหม
ทริปนี้เรามากันสี่คนครับ ชอบตกปลาสอง ไม่ชอบตกปลาสอง เราต้องเฉลี่ยกันครับว่าเราจะทำอะไรกันมั่ง จะได้วินวินกันครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ตกปลาอย่างเดียว เรามาเที่ยวด้วย ถือว่าดีมากเลยนะครับ ผู้ร่วมทริปเราจะได้หลากหลาย และจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในกิจกรรมต่างๆอีกด้วยนะครับ
มา
การตกปลาจะเป็นกิจกรรมพักผ่อนที่แท้จริงของเราครับ
กาแฟปิด หมายต่อไปครับถ้ำเลเขากอบ
หมายสุดท้ายครับ ถ้ำเลเขากอบ จะเป็นแนวผจญภัยเล็กๆนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไรมั่ง ติดตามชมนะครับ
ต้องนั่งเรือเหรอจ๊ะ อะไรถ้ำนะครับ ถ้ำเลเขากอบ
ในถ้ำ ต้องนั่งเรือเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ค่าเรือ สามร้อย บาท นั่งได้สี่คนพอดีครับ
นี่นะครับเราจะมาเที่ยวกันถ้ำเลเขากอบนะครับ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ หมายนี้เราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ระยะเวลาต่อรอบในการชมถ้ำ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ
ผมก็จะไหว้ปลาพี่กลัวพี่เหนื่อยพี่ก็ไม่ให้ไหว้
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา
ที่ที่เรียก
เราไม่นั่งแล้วเราจะให้นอนนะครับ
โอ้โห
ให้นอนนะครับมือ
เนื่องจากว่าระดับน้ำค่อนข้างจะสูง ในถ้ำบางจุดเราไม่สามารถนั่งชมถ้ำได้ เราต้องนอนนะครับ รู้สึกว่าเหมือนได้ผจญภัยขึ้นมาทันที
การถ้ำตรงนี้เลยเราก็ไม่สามารถที่จะมาได้ มาได้เหมือนกันต้อง
ในถ้ำต้องเดินทางด้วยเรืออย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีบางจุดที่สามารถขึ้นฝั่งไปได้
ขึ้นเดิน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  นี่ลุกได้เลยครับลุกขึ้น stand up stand up up up
แต่ขากลับมาลงเรือที่นี่ใช่ไหม
เรือจะอ้อมไปรับฝั่งนู้นครับ ขึ้นไปด้วย ค่อยๆบริการให้ ค่อยๆแนะนำ
ลักษณะถ้ำคือถ้ำเป็นนะครับ ห้ามจับหินงอกหินย้อยเป็นอันขาดครับ
เมื่อก่อนนี้ช่วงที่เขาไม่เปิดให้เป็นช่วงท่องเที่ยวก็จะเป็นที่หาปลา
จะมีจุด ให้เราขึ้นลงไปชมในถ้ำได้ ประมาณสองจุดนะครับ
ชาวบ้านเขาจะเข้ามาหาปลา
มาหาปลาในนี้เหรอ
สมัยก่อน
หัววะ
จุดที่สองครับถึงแล้ว น้ำประมาณเมตรเดียวนะครับยืนได้เลยตกลงไป ก้มหัวให้ต่ำแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
อืมเก่งที่สุดเก่งที่สุด
อ้าวส่องไปให้ก่อนนะ
อืม
เหนื่อยได้ไหม
จุดที่สองก็จะเดินเยอะกว่าจุดที่แรกหน่อยนะครับ แต่หินงอกหินย้อยเยอะมาก
จะเดินยาว
ระหว่างเดินก็ต้องระวังหัวกันด้วยนะครับ บางจุดหินก็ต่ำและคมมากครับ
ก็จะมีสังเกตก็จะมีพวงมาลัยก็มา
ช่วงหน้าน้ำที่นี่ปิดไม่ให้เข้าชมนะครับ
ก็จะอยู่ตรงนั้น
เนื่องจากว่าน้ำท่วมทั้งถ้ำเลยครับ
เพราะว่าเวลาช่วงน้ำน้ำก็จะขึ้นมาถึงเลยเป็นเหมือนเมืองบาดาล
ผจญภัยอีกแล้วครับ โอ้โห ชีวิต
เร็วอย่าอย่าสูงเบาเบาเออ เออ
นะครับปีหนึ่งก็ประมาณสักหกเดือนนะครับที่รอดได้
เสร็จแล้วก็ถึงเวลาลงเรือแล้วครับ
อันนี้น้ำหยดน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
จุดนี้ เรียกว่าท้องมังกร ระยะทาง
นะครับ
ห้าร้อยเมตรครับ
เคยน้ำสีที่ที่ฉัน
สำหรับคนที่กลัวที่แคบ คนที่กลัวความมืด ต้องทำใจหน่อยนะครับ
มีลมด้วยเนาะ
แคบแน่ มืดแน่ครับ
ไม่ให้โดนไม่ให้โดนนะครับ
แต่เรื่องความปลอดภัยถือว่าโอเคนะครับ ลงเรือมามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราสองคน พร้อมให้ความรู้ สามร้อย บาทคุ้มครับ ค่าใช้จ่ายส่วนกลางเฉพาะบุคคลไม่รวมอาหารครับ ปิดทริปจังหวัดตรัง สามวันสองคืนครับ
ฮัลโหล ปิดทริปจังหวัดตรังอย่างเป็นทางการนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับชลบุรีบ้านเราแล้วนะครับ แล้วมาชมกัน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ว่าจะมีอะไรดีๆให้ดูมั่ง บ๊ายบาย